ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอเปิดคลิปในการแลกชิปของ Arceus ผู้กำเนิดโชว์ไปหนึ่งทีนะครับผม ที่จริงว่าจะเก็บฟักทองเอายูเนว่าคิวเลมก่อนนะครับผม ไหนๆมันก็มาแล้วนะครับ เอามันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ทำการกดแลกไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่านิสัยอะไรนะครับ จะเรียกได้หรือเปล่านะครับผม กดเข้ามาดูในชิปเลยนะครับผม ก็ได้นิสัยเป็นลบ Attack บวก Speed นะครับ ถือว่ายังไม่ดีนะครับผม Arceus ร่างผู้ให้กำเนิดนั้นนะครับ ใช้ทั้ง Attack และ Special Attack นะครับ ควรจะเป็นไม่บวกไม่ลบเลยนะครับผมถึงจะดีนะครับ ก็ลองรีนิสัยกันดูก่อนนะครับผม กดไป 50 เพชรก่อนนะครับ ยังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวกดไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็น 100 นะครับผม ก็ยังไม่ได้นะครับ อีกรอบครับ โอ้ก็ยังไม่ได้นะครับ ขออีกรอบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว Arceus ผู้ให้กำเนิดนะครับผม ก็ขอจะมารีวิวอีกวันนะครับผม เนื่องจากรีนิสัยไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราตัดเข้ามาดูที่สภาพอากาศของวันที่ 14 เดือน 3 กันเลยนะครับผม โอเคครับ ในวันนี้จะมีสภาพอากาศอะไร เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศฝนตกหนัก 2 ช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกจะเป็น 11:36 ถึง 13:36 และช่วงต่อไปก็จะเป็น 19:27 ถึง 21:27 นะครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับผม ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับผม ก็ลงมาที่สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย